มีใครในที่นี้ไหมครับ ที่เคยรู้สึกผิดหวังกับตัวเอง รู้สึกไม่ได้ดั่งใจ บางเรื่องบางสถานการณ์นะครับ มันเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังมากๆว่าคุณจะได้ผลลัพธ์อะไรก็ตาม แต่สุดท้ายเนี่ยมันไม่เป็นตามคาดหวัง รู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี รู้สึกผิด ผิดหวังใช่ไหมครับ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่คิดบวกแค่ไหน ก็อาจจะมีบางครั้งที่คุณเนี่ยรู้สึกแบบนี้ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะรู้สึกแบบนี้บ้าง แต่แค่อย่าจมอยู่กับความดราม่านี้ ความผิดหวังนี้ ความเสียใจนี้นานๆก็พอครับ ให้เราเนี่ยกลับมามีสติให้เร็วที่สุด จะเรียกได้ว่าย้ายโฟกัสให้เร็วที่สุดก็พอครับ สิ่งสำคัญเนี่ยเราเนี่ยจะต้องรีบย้ายโฟกัส จากการที่เรามีสติ อาจจะใช้การตั้งคำถาม การหายใจเข้าออกช้าๆ เพื่อให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับปัจจุบัน แน่นอนครับ สิ่งนี้มันยากมากแต่ก็จำเป็นต้องฝึก และก็อาจจะฟังดูง่ายมากที่จะทำมันนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีทุกคนทำมันได้ครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกแย่กับเรื่องนั้นจริง ๆ มันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยคาดหวังมากๆครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าหากเราเนี่ยมีเป้าประสงค์ว่าเราเนี่ยอยากจะรวยขึ้น เก่งขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น เราต้องรีบออกจากสภาวะเป็นทุกข์ หรือว่า suffering state ให้เร็วที่สุดครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะร่ำรวยขึ้น เราจะต้องใช้ beautiful state ครับ หรือว่าสภาวะงดงาม ก็คืออะไรครับ คือความรู้สึกว่าเราเนี่ยอิ่มเอม มีความสุข ปิติยินดี บางคนบอกว่าเราเนี่ยคิดบวกเกินไปหรือเปล่า เรากำลังเจอสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจอยู่นะ มันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยหวังไว้แล้วเราก็ไม่ได้ดังหวังนะโอป้า แต่สิ่งสำคัญเชื่อเถอะครับว่ามันสำคัญไหมที่คุณจะต้องจมกับความรู้สึกนั้นนานๆ เชื่อเถอะครับว่าถ้าหากว่าผลลัพธ์ที่คุณอยากจะได้ มันส่งคุณค่า และสอดคล้องกับคุณค่าภายในตัวคุณ สิ่งนั้นมันสำคัญกว่าหรือเปล่าครับ ให้คุณนะครับตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆเวลาที่คุณเนี่ยเจอสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจ อารมณ์และความรู้สึกนี้เนี่ยมันบ่งบอกอะไรถึงความเชื่อภายในใจฉัน และสิ่งนี้มันสำคัญหรือเปล่า ที่ฉันจะต้องจมปักกับมันนานๆ ถ้าคำตอบคือไม่ รีบย้ายโฟกัสครับ และถามคำถามกับตัวเองต่อว่า แล้วฉันเนี่ยต้องการอะไร ฉันเป็นใคร ผลลัพธ์ที่ฉันอยากได้เนี่ยคืออะไร สิ่งที่ฉันกำลังคิดเนี่ยพาฉันเข้าใกล้หรือว่าออกห่างจากเป้าหมายหรือเปล่า โอเค ถ้าเกิดว่าออกห่างจากเป้าหมาย รีบย้ายโฟกัสครับ ไปยังผลลัพธ์ที่คุณต้องการ และนอกจากการมีสภาวะเป็นทุกข์เนี่ยมันจะไม่ดีแล้วกับตัวคุณนะครับ มันทำให้คุณกลัวต่อต้าน หลีกเลี่ยง เบี่ยงเบนแล้วนะครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยหาข้ออ้างรวมไปถึงโทษคนอื่นด้วยครับ และบางครั้งก็อาจจะโทษตัวเอง คุณเคยเห็นคนบางคนไหมครับ ที่เขาเนี่ยชอบโทษทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคนอื่นนะครับ สังคมเศรษฐกิจอะไรก็ตามครับ เขาจะโทษทุกคนครับ เพราะว่าเขาอยากจะรู้สึกดีกับตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับที่เราทุกคนเนี่ยอยากจะรู้สึกดีกับตัวเอง แต่เราเนี่ยสามารถรับผิดชอบกับความรู้สึกนี้ได้ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องโทษใคร ไม่ได้หมายความว่าให้เราเนี่ยมัวแต่โทษตัวเองนะครับ แต่สิ่งสำคัญเนี่ยทุกเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้น และมันก็ผ่านไปแล้ว1 นาทีผ่านไปมันก็กลายเป็นอดีตไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นจงมองหา feedback และบทเรียน ไม่มีความล้มเหลวอีกต่อไป เพราะว่าจากนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรก็ตามครับ มองหาบทเรียนให้มากที่สุด เชื่อเถอะครับว่ามันมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ภายใต้สถานการณ์ต่างๆ แน่นอนครับจักรวาลเนี่ยรู้ดีว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอสถานการณ์นี้ และคุณใช้ปัญญาที่มากพอ ความสงบ การให้อภัยและคำขอบคุณ คุณจะสามารถเติบโต เช่น ร่ำรวยขึ้น รักตัวเองมากขึ้น สามารถที่จะมีศักยภาพมากขึ้น ถ้าหากว่าคุณตีโจทย์แตกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้ดีกว่าจักรวาลได้อย่างไร ว่าเขารู้แล้วว่าหากเราเจอมาตรฐานเนี้ยที่เรียกว่าบททดสอบ แล้วเราเนี่ยสามารถผ่านมันได้ เราอาจจะเจอความรวยขึ้นครับ เก่งขึ้นอะไรก็ตามครับ เพราะฉะนั้นจงมองหา feedback และบทเรียนมากกว่าที่จะโทษ และนั่นแหละครับเรียกว่าความรับผิดชอบ จากนี้เป็นต้นไปมันจะไม่มีอีกต่อไปแล้วครับ ความล้มเหลว ทุกครั้งที่คุณเจอเหตุการณ์อะไรก็ตาม ตั้งสติคิดให้ช้าลงครับ เวลาคุณเจอเหตุการณ์ไม่เป็นใจเนี่ย คนส่วนมากเนี่ยมักจะตอบสนองใช่ไหมครับ แต่คุณเนี่ยจะคิดให้ช้าลงครับ ตอบสนองให้ช้าลง คนส่วนมากเวลาที่โมโหก็โต้ตอบทันทีทำให้เกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นมาจริงไหมครับ เหมือนที่เราเนี่ยเห็นในข่าวสังคมทั่วไป จริงๆแล้วเนี่ยบางคนบอกว่าเรื่องนี้มันไม่เป็นใจ แต่มันมีประโยชน์กับคุณไหม มันทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายหรือเปล่า หรือว่าพาคุณออกห่างจากเป้าหมายครับ เราเนี่ยมัวเสียเวลามานานแล้วครับ กับการที่เราเนี่ยบกมุ่นอยู่กับอดีต หรือว่าเสียใจกังวลและเครียดกับอดีต ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยเป็นอิสระทางความคิดบ้างเถอะครับ แล้วเราเนี่ยมาเริ่มกันที่ปัจจุบัน ปัจจุบันนี้คุณต้องการอะไร คุณเป็นใคร คุณอยากได้อะไรกันแน่ จงถามคำถามนี้กับตัวเองบ่อยๆ แล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณจะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณผิดพลาด ล้มเหลว หรือเป็นคนไม่ดีครับ ไม่จำเป็นต้องโทษตัวเอง หรือว่ารู้สึกผิดนะครับ คุณเป็นคนเก่ง คุณทำดีที่สุดแล้วณขณะนั้น ต่อให้เหตุการณ์นั้นเนี่ยมันจะร้ายแค่ไหน มันจะแย่แค่ไหนก็ตามสำหรับคุณนะครับ แต่มันก็ผ่านมาแล้วจนถึงเวลานี้จริงไหมครับ ณ ปัจจุบันนี้คุณก็ยังมีชีวิตอยู่ ณ ปัจจุบันนี้คุณยังหายใจอยู่ มันยังมีโอกาสครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันเนี่ยเป็นวันใหม่เสมอ ขอเพียงให้คุณเนี่ยมีสติ บางครั้งนะครับ เวลาที่เราเนี่ยเจอเหตุการณ์ร้ายๆแย่ๆไม่ได้ดั่งใจ ใช้เทคนิคนี้เพิ่มเติมได้ครับ นอกจากการตั้งคำถามนะครับ คิดให้ช้าลง เวลาเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายครับ เพราะว่าเมื่อคุณคิดช้าลงเนี่ย มันจะเริ่มเรียนรู้ถึงความสงบณบางขณะครับ แน่นอนครับเขาเรียกว่าพลังแห่งปัจจุบันนั่นเอง คิดช้าลง ตอบสนองเปลี่ยนไป ในมุมที่เปลี่ยนไป คุณก็จะได้รับผลลัพธ์จากความรู้สึก และผลลัพธ์ต่างๆ เปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน เหตุการณ์บางอย่างเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ามันกลายเป็นอดีตไปแล้วเมื่อวาน แต่ว่าคุณสามารถใช้มุมมองใหม่ ทัศนคติใหม่ ในการที่จะตัดสินเหตุการณ์นี้ ให้ข้อสรุปที่ดี ให้ความหมายที่ดี เพื่อใครครับ เพื่อตัวคุณนั่นแหละครับ เพื่อให้คุณเนี่ยรู้สึกดีมากขึ้น และก้าวข้ามผ่านวันร้ายของคุณไปได้ เชื่อเถอะครับ ความล้มเหลวไม่มีจริง มีเพียงแค่ feedback และบทเรียน และหวังว่าคนที่ฟังพอดแคสต์นี้จะรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตได้มากขึ้นนะครับ โอป้าเองก็เคยเจอเหตุการณ์เหล่านี้ครับ มันก็มีวันร้ายเช่นเดียวกัน แต่สุดท้ายโอป้าก็มองหาบทเรียน จนกลับมาสู่ปัจจุบัน และนี่ก็เป็นสิ่งที่โอป้าเนี่ยอยากจะแชร์ทุกคนนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยผ่านวันร้ายได้ ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ช่วยพิมพ์ให้หน่อยนะครับว่าเป็นประโยชน์ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี NLP และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า 3 ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการโค้ชนักธุรกิจออนไลน์และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย NLP และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า 14 ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า 3 ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน NLP และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง 40 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ Line @OPPAESAN นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆ ช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ